ไปเนาะ
มีเสียงเหรอ
ครับ ปิดห้อง
ปิดห้องครับ
เรื่องนี้ก่อนไหมเรียบเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้หกศูนย์เก้าหลังจากที่อ่ะถ่ายทำกันมาก็มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก
ก็เป็น็ ยังไงฮะ
จริงๆก็คาดหวังเพราะว่า แผนของเราเนี่ยจริงๆก็กำหนดจะปิดกล้องเร็วกว่านี้แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
อะไรหลายอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เป็นหน้าฝนด้วย
ครับ
ก็วันนี้ก็ถึงวันที่เราทุกคนตั้งตารอกันจะได้เป็นทีมเบื้องหลังเขาจะได้ไปทำเป็น post production กันต่อครับผม
ครับ
ครับ
ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวครับอย่างที่บอกครับผมเราก็ถ่ายทำก็ขอบคุณพี่ก๊อฟปุโยที่แบบว่าเลือกนักแสดงทีมพวกเรามานะครับผมมาให้
พี่โอมครับ
ครับ
เราได้แบบมาสร้างความสุขคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่แบบอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็อยากให้แบบ
อืม
ทุกคนได้รับความอบอุ่นนี้ไปด้วยกันแล้วก็แบบว่ามีทั้งหลายอารมณ์ทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมเรื่อง
ครับ
ต่างๆใช่
สำหรับเรื่องนี้บทบาทของเราทั้งคู่มันจะเปลี่ยนอะไรไปจากเดิมขนาดไหนครับเปลี่ยนจากเดิม
ครับ
เดิม
ก่อน
คือถ้า
เปลี่ยน
ของฟลุกเนี่ยคือจริงๆเรียกว่าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรื่องเนี้ยฟลุกรับบทเป็นคนในวัยทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ character มันจะยากเพราะว่าเนื่องจากเรื่องเนี้ยมันเป็นมิติคู่ขนานแล้วตัวของฟลุกเนี่ยก็คือจะมีทั้งสองมิติดังนั้น character ที่เราต้องสร้างขึ้นมามันต้องมีความแตกต่างกันให้คนดูเห็นแล้วเขาไม่งง
อืม
ดังนั้นนี่คือความยากในเรื่องของการแสดงที่เราที่เราต้องทำอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราทั้งสองคนก็ตั้งใจกันมากๆแล้วรวมถึงทุกคนด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันได้เป็นแบบผลงานที่มีคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าพวกเราก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนดูและจดจำอะครับผม
อืมอ่ะพี่โอมครับ
เอ่อสำหรับบทบาทผมก็รับบทเป็นจริงๆไม่ค่อยถนัดเลยคือการเป็นเพลย์บอยครับผมเพลย์บอย
อืม
<laughs> คือแบบว่า
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
อ่า
ไว้หรือเปล่าเบบี้นั่นแหละครับผมก็คือเป็นอะไรที่ที่แบบว่าน่าสนุกคือ
จริงหรือเปล่า
ครับ
แบบว่าเรายึดที่อยู่ในผับอยู่ในห้องนอนอยู่แบบเป็นการถ่ายทำที่ผมว่าครบรสแล้วก็ทำให้เราแบบได้ท้าทายเราได้ทำการบ้านอะไรหลายอย่างที่แบบ
อืม
อืม
เราไม่เคยทำอันนี้มาก่อนนะใช่ครับผมก็
ไม่เคยได้ทำ
อืม
เป็นอะไรที่แตกต่างครับผม
เออ
ครับ
ด้วยความเป็นแบบเรื่องของโลกสองขั้วสองมิติอะไรอย่างเงี้ยการเล่นเวลาเราแสดงมันจะต้องใช้อารมณ์อะไรถ่ายทอดอะไรเยอะไหม
อืม
อิน inner outer แบบว่าค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะ
เออ inner outer อืม
อืม
ยิ่งเวลาอยู่ด้วยกันในห้องเป็นไงครับพวก
ใช่จริงๆคือมันยากเพราะว่า เรานักแสดงเองก็บางทีก็สับสนว่าแบบเอ้านี่เราอยู่โลกไหนวะเนี่ยแล้วแบบเอ้ยก่อนหน้านี้คือมันจะชอบสับสนเพราะว่าแบบสองตัวละครมันอยู่คนละโลกมันจะไม่รู้เรื่องของกันและกันเลยอะไรเงี้ยบางทีเราเป็นนักแสดงซึ่งเราอาจจะรู้เองแล้วแบบ
เนาะ อืม
จะชอบงงอะไรเงี้ยดังนั้นเวลาก่อนที่จะเข้าซีนในแต่ละทีต้องอ่านบทแล้วก็แบบมีสติเรียบเรียงบทว่าแบบก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้คือสับสนโลกคู่ขนานหรือโลกชีวิตจริงคะ
โลกคู่ขนานฮะชีวิตจริงไม่สับสนฮะ
เออ
อยู่ไม่จริงโอเค
ครับ
ไม่สับสนเพราะ
ในในในเรื่องล่ะ
ในชีวิตจริง
อ๋อจะสมมติว่า
<laughs> ที่ต้องขยี้ละ
เราไปชงไง
เพราะว่าในชีวิตจริงเราไม่ได้มีโลกคู่ขนานไงฮะเออเราอยู่มิติเดียว
อ๋อ
มีคู่แขนงแทนนะ
เออ
อ่ะหิวข้าวหรือเปล่า
อยู่ด้วยตอนนี้ด้วย
เออ เออ
ครับ
อย่างแบบกับพี่กงพี่ก๊อฟด้วยการร่วมงานงานนี้ยังไงบ้าง
อ่ะพี่โอมก่อนเรื่อง
พี่โอ
โอ้คือก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟนะครับ
แรก
อืม
ก็คุโยก็คืออบอุ่นครับคือตอนแรกก็เราก็แบบเออคิดว่าเออแค่จะดุหรือเปล่าดูจากทรงเราก็ต้องน่าจะดุแน่ๆเลยทั้งครูก๊อฟคุโยอะไรเงี้ยแบบว่าโอ้แต่จริงๆเราทำงานแบบวัยรุ่นมากคือ
อืม อ่า
อืม
แบบว่ามีอะไรแบบคุยกันมาแบบอยากได้แบบนี้เพิ่มขออย่างนั้นเพิ่มได้ไหมขอแบบเพิ่มได้ไหมคือแบบเขาทำงานกันด้วยมืออาชีพอย่างเงี้ยผมก็สนุกสนานครับผม
อืม
อืม
ใช่ครับ
ฉากจิ้นฟินแน่นอนเลยหลายคนแฟนคลับแบบคาดหวังเนอะสำหรับเรื่องนี้หกศูนย์เก้าจะจัดเต็มอะไรขนาดไหนครับโอ้
ฟินฟินแน่นอนใช่ไหมครับก็ ผมว่าค่อนข้างค่อนข้าง คือเราเราก็มีความสุขนะที่เราได้ได้ได้แบบว่าแสดงในในแบบซีนต่างๆเออโทษครับ นั่นแหละครับก็ผมว่าน่าจะฟินฟิน
อืม
เรายังฟินเลยใช่ไหม
คืออ่าครับคือเอาจริงๆมันก็มีทั้ง
นะ
part ฟิน part จิ้นแล้วก็
ครับ
part ที่มันมีความเป็นดราม่าเพื่อ
ครับ
อืม
ให้ซีรีส์มันกลมกล่อมอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่อยากจะแบบเฮ้ยไปโฟกัสเพื่อในจุดตรงนั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องนี้ถ้าคนเคยอ่านนิยายเราก็จะเห็นว่าสองตัวละครเวลามาเจอกันคือมันมาเจอกันบนเตียงที่ห้องหกศูนย์เก้าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะต้องมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งกันนิดนึงกว่าแล้วก็มันก็จะเนื้อเรื่องมันจะพาให้เราไปเจอกับ เอ่อปมปมต่างๆที่สองตัวละครต้องค่อยๆช่วยกันแก้อะไรเงี้ยครับผม
และยังมีเรื่องของมิตรภาพของครอบครัวอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยคือแบบว่าผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบนะลึกซึ้งนะเป็นเรื่องที่แบบ
ใช่เออ ลึกซึ้งมาก
อะไรที่แบบน่าสนใจครับผม
ครับ
อืม
ทำไมนักแสดงอื่นเขาชอบแซวสองคนนี้อะคะ
แสว่าอะไรอะครับ
กองเนี้ยค่ะเรื่องฉากจิ้นฉากฟินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือด้วยความที่ตอนถ่ายทำอย่างที่บอกว่าส่วนมากที่เราเจอกันจะเจอกันที่ห้องหกศูนย์เก้าบนเตียงอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วคนเขาก็จะแบบ ทุกคนก็เราคาดหวังแหละเออ
มีมีอะไรหรือเปล่าในห้องแบบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อะไรอย่างงี้แต่จริง อ่า คือจริงๆ
<laughs> นี่เสียงอันนี้เบา
จริงๆ จริงๆก็มีเขาเรียกว่าอาจารย์โยหรือคนเขียนบทเขาก็ค่อนข้างปรับเยอะเพราะว่าอย่างในในนิยายอ่ะมันจะเจอกันแค่ในห้องอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องนี้ก็อาจจะมีแบบเป็นในมุมต่างๆบ้างอะไรเงี้ยที่ที่ได้เจอกันได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยครับ
ๆครับผม ก็ขยายความนะฮะ
มีพีคพีคมุมไหนส่วนไหนไหมพี่อยากรู้
อืม <laughs> มุมไหนครับอุ้ยเขาจะ
อยากรู้ว่า
spoil หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
โอ้ย
เออ
ติดตามฝากติดตาม
ผมว่าเยอะนะ
เออ
เยอะเออก็
ก็ก็
ก็อ่ะยังไงพี่โอมยังไง
ผมว่าเป็นการขยายความของตัวละครของทุก
อ๋อ
อ่า
ตัวละครมากกว่าที่แบบว่า
เออ
ครับ
คือไม่ได้มีแค่เราสองคนแต่จะมีกองทัพนักแสดงที่แบบนะฮะที่ว่าโอ้ย
อืม
อืม
มากความสามารถที่แบบมาร่วมแบบสนุกสนานกันทั้งโลกโลกของ
ครับ
เออ
ของดิวและของมัมคือแบบว่าโหเศร้าเอ้ยไม่ใช่เศร้าหมายถึงว่า แบบเศร้าเหงาซึมคือครบตั้งแต่อี
อ่า
พี แรกเลยอย่างเงี้ยผม
ครับ
อืม
เศร้าเหงาซึมแซ่บ
อันนี้มันคืออารมณ์ที่มัน
อันนี้อารมณ์นี่เศร้าเหงาซึมมีความสุ
อารมณ์
<laughs> อ่าโอเค
ข สนานอ่า
เออ รอยยิ้มเสียงหัวเราะมีหมดครับ
ใช่ใช่
สองคนนี้คือเล่นคู่กันในเรื่องนี้ได้เป็นเรื่องที่สองที่โตไม่ได้แบบอยู่ในแบบมหาลัยอะไรพวกนี้แล้วใช่
ครับ
ครับ
ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะความเข้าคู่ในบทที่โตขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม
ยากนะครับเพราะว่าภูก็เหมือนกับแบบ ไม่ค่อยชินนะนะเออ
เด็กปีสามปีสองอะไร
<laughs> เอาจริงๆถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกคือเราก็อาจจะต้องปรับ attitude ตัวละครหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีความโตแล้วเป็นแบบเอ่อทำงานในบริษัทแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะก็ต้องปรับนิดนึงครับ
ครับ ซี อี โอ อะไรอย่างนี้นะครับผม่
ใช ครับ
ก็เหมือนกันนะก็เพราะว่าเราต้องรับบทเป็นเจ้าของผับด้วยแต่ก็มีความแบบไม่เอาไหนมีความอะไรเราก็ก็สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่คือใช่
อืม
ต้องหา reference อะไรเป็นพิเศษไหมพี่โอมหรือแบบเป็นเจ้าของภาพหรืออะไรเงี้ย
reference นะครับผม คือ คือผมผมพยายามตีความตัวละครให้แบบว่าให้เป็นเป็นมั่มจริงๆแบบว่าคืออ่านนิยายแล้วก็เหมือนแบบ
อืม
ปรึกษาคุโยพี่กอฟว่าเราอยากได้แบบไหนดีที่มั่มเป็นแบบไหนดิวเป็นแบบไหนอะไรครับผมเขาก็จะดีไซน์ว่าอ๋ออย่างเงี้ยใช่อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
อืม
ถูกใจเราไหมคะโอม
ถูกใจถูกใจครับถูกใจคือเราเราเล่นเองเราก็อย่างที่บอกวันนี้ก็ใจหายที่เราจะเป็นมั่มวันสุดท้ายแล้ว
ถูกใจจริงๆอืม
แล้วก็เราก็จะไปภูมิใจอีกทีเมื่อวันที่
อืม
เรื่องของเราเนี่ยได้อยู่บนหน้าจอแล้วอ่าได้
ครับ
on อยู่บน วี ที วี on อยู่บนหน้าจอของโรงภาพยนตร์เอ๊ะภาพยนตร์
อ่าเอ้ย spoil ป่ะเนี่ย
ใช่
เออเป็นภาพยนตร์
<laughs> ครับ
ครับ
ด้วย
ครับผม
คือเหมือนที่อาจารย์โยบอกนะอันนี้ไม่ได้ spoil นะแต่เห็นอาจารย์โยบอกว่าเหมือนตอนนี้แปดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
เขาก็บอกว่าถ้ากระแสดีก็มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะได้ไปดูพร้อมกันในโรงอะไรเงี้ยครับผม
โอ้นั่นนะก็
เขาก็ plan จะออกไปแบบมีต่างประเทศเหมือนเริ่มดิวกันมาแล้วด้วย
ใช่ครับก็ตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็แอบได้ยินมานะ
เออ
ครับ
ครับผมว่าเขามีแบบแผนๆคุยกับทางต่างประเทศด้วยว่าจะเอาไป on ที่ประเทศไหนบ้างแพลตฟอร์มไหนบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ดีเลยครับผมก็เราก็อยากให้ซีรีส์
ครับ
หกศูนย์เก้า Bedtime Story เราก็ไปในทั่วโลกนะครับผมให้แบบว่าได้รู้ว่าซีรีส์เนี่ย
อืม ของคนไทย
มีความ
ใช
มั่นความเจ๋งขนาดไหนครับผม
ครับ
ถามฟุกนิดนึงค่ะพี่โอมเขาย้ำว่าคือค่อนข้างห่างไกลจากตัวละคร
ครับ
มากเนอะเพราะว่าไม่เจ้าชู้
มั่ม
อืม
ฟุกว่าไงเอ่ย
<laughs>
ห่างไกลเออปกติเขาไม่ได้เป็นแบบเพเออเสียงสูง
ห่างไกล
<laughs> ห่างไกลเอ้ยห่างไกลจริงๆคือเรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ค่อนข้างห่างไกลเพราะว่าไลฟ์สไตล์เขาไลฟ์สไตล์เขามันไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเออ
เออได้ เออ
แนวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจนะที่ได้เห็นเขาเล่นในบทบาทที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้เห็นเขาเล่นอ่ะเพราะว่ามันแบบ
อืม
bad ดีอ่ะมันแบบกล้าวใจอ่ะเออแบบ เออ
ตีรังฟันแทง
มันขนาดนั้นเปล่า
เอาละครับ
เอามีมีเออครับ
เรารู้ลึกซึ้งเลยเนาะถูกเนาะว่า
ก็รู้อยู่ด้วยกันมาขนาด
ผม ผมก็รู้ตัวละครของดิวเหมือน
เอออยู่ด้วย
นี้
กัน
กันมาก็รู
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไงเออ
้เจนที่
อยู่กันมาสามปีกว่าๆแล้วเราก็ต้องรู้กันแล้วอะไรอย่างงี้เออ
เออ
อ่ะแล้วอย่างโอมอะคะ
ว่าเป็นยังไง
ครับผม
กับฟุกตอนเนี้ยค่ะเหมือนเขาเล่นเป็นสองบุคลิกเนาะ
ครับ
อืม
อืม
เออมันแตกต่างจากตัวจริงฟุกแค่ไหนยังไงบ้าง
จริงๆแตกต่างนะครับครูผมว่าเขาเก่งนะครับในการแบบดีไซน์ตัวละครออกมาเพราะว่ามันจะมี เอ่อเหมือนการ spoil ว่าแบบดิวที่แบบอีกแบบหนึ่งแล้วดิวที่แบบเขาพลิกไปเลยเหมือนหน้ามือไปหลังมือนะครับผมอยากให้เห็นจริงๆว่าการแสดงของแบบของดิวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงผมว่าโหดีดีผมชอบขนาดเราเป็นนักแสดงเราเห็นการเล่นกันอะไรคือมันมีความแตกต่างไม่ได้ไม่ได้ยอกันนะหมายถึงว่าพูดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วชอบฟุกเอ้ยชอบดิวแบบไหนคะ
ชอบฟลุก
ชอบชอบดิวแบบไหน
ไม่ไม่เอาชอบฟลุกแหละชอบฟลุกชอบฟลุกแบบไหน
ชอบดิวโลกไหนอ่ะ
ทุกโลกฮะทุกโลกทุกโลกจะมีเสน่ห์ในแบบของของเขาเองใช่ป่ะมีใช่ใช่
อืม
เออ
นั่นแหละครับ
อ่ะงานคู่หน่อยเหมือนแบบแฟนๆเรียกร้องแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยเอา
ครับ
ครับ
วันนั้นเหมือน พูดปุ๊บโอ้ยตอบไปแล้วบ้างพี่โอมยังไงครับ
ก็ดีดีนะแต่แต่ตอนนี้คือจะมี plan ว่า
มี plan แล้ว
เออมี
plan
เนาะ
plan แล้วเห็นไหม
แล้วฮะ
อืม
ภายในเดือนเดือนนี้แหละเราจะแบบ
ใช่
อืม
ว่าก็คือของ Falling for You นะครับผม
ใช่ครับโปรเจกต์ที่ทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นโปรเจกต์อะไรก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนกันว่าโปรเจก
อ๋อ
ใช่
ต์นี้จะคืออะไรครับผม
ครับ
อืม
ผมว่าเป็นโปรเจกต์สำคัญเลยที่แบบว่า
อืม
โซนะของของทุกๆคนจริงๆนะ
ครับ
รวมถึงตัวเราด้วยอะไรครับแบบว่าอยากให้
ครับ
spoil ได้แค่ไหนคะโปร
ทุกคน
เออได้แค่ไหนพี่โอม
เจกต์นี้เห็นพูดมาแบบหลายเดือนแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
spoil นิดนึง
ก็สามปีใช่ครับสามปี
อ่า สามปี
ที่เราเนี่ยได้ได้ได้ฟังอ่ะ
อ่าอ่า spoil แค่นี้ก่อนสามปีอ่า
ใช่สามปีเพราะว่ามันยิ่งใหญ่นะสามปี
ครับ ใช่
ครับผม
ให้รออีกสามปี
ว้าย
รอได้ไหมล่ะครับผมอ่า
อ่า พวกพี่อะรอได้แต่แฟนคลับรอได้หรือเปล่า สามปีอ่ะก็คือความพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรมีจัดเต็มแบบแน่นอนเนาะ
ครับ อืม ใช่ก็เป็นโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนอืมครับ
อ่า
ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำทำด้วยใจจริงๆแบบว่า
ผม ครับ
อืม
คือแบบน้ำตานองหรือเปล่าไม่รู้อ่า
อืม
มี
ครับผม
ครับ
อ๋อก็ฝาก
แล้วนอกจากนี้ล่ะคะนอก นอกจากนี้มีแบบว่าโปรเจกต์อะไรของเราอีกไหมคะ
แล้ว
พูดคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อีเวนต์ต่างๆนะครับผม
ใช่ก็จะมีอีเวนต์เพราะว่าช่วงนี้เรามีซีรีส์ on อยู่ด้วยเนาะเรื่องหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
ก็น่าจะมีอีเวนต์หรือว่าไปโปรโมทซีรีส์อะไรเงี้ยครับก็ต้องฝากติดตามด้วยว่าจะไปที่ไหนอะไรกันยังไงบ้างครับ
ครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนแบบ plan คร่าวๆของเอ่อ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับก็เหมือนจะมี
อืม
plan ว่าเราจะมี fan meet เหมือนกัน
ถูกต้อง
ใช่ครับแล้วก็จะ
ครับ
รอให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันเลยครับผม
ใช่ ครับ
แล้วก็อีเวนต์ต่างๆที่เราจะได้ไปสนุกด้วยกันนะครับผมก็
ครับผม ฝากด้วยครับ
ฝากแฟนๆทุกคนด้วยครับผม
โอเคไหม
ฝากเนาะ
นะ
ฝากฝากฝากครับ
ครับ
ครับผม
ก็ วันนี้นะครับเป็นเรื่องงามยามดีนะครับปิดกล้องอ่าหกศูนย์เก้า
ครับ
Bedtime Story นะครับฝากด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเราทุกคนนะตั้งใจทำกันมากๆเพราะว่าหนึ่งเราใช้เวลาถ่ายทำกันฝ่าฟันอุปสรรคกันค่อนข้างเยอะแล้วพวกเราทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจกันมากเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่
ครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นในในวงการวายเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วฟุกว่าอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นอะไรมุมมองใหม่ๆแล้วฟุกคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะให้อะไรกับคนดูได้เยอะเลยอยากให้ทุกคนดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยครับ
ครับ ผมหกศูนย์เก้า
อ่า
Bedtime Story นะครับก็ครบรสครับผมครบรสแน่นอนแล้วก็เราจะได้เจอกันในอีกไม่เร็วๆนี้นะครับผมคาดว่าเร็วๆนี้แล้วก็ทางแพลตฟอร์มทาง
ครับ
วี ที วี แล้วก็อีกหลายๆแพลตฟอร์มที่เราจะได้เจอกันนะครับผมยังไงฝากด้วยครับผม
ครับ ครับ
หกศูนย์เก้า Bedtime Story ครับ
ฝากด้วยครับ เย่
ฝากขอบคุณ